ได้ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
พยาน
แล้วดูแก้ว
ฮะ
ทำได้ทุกอย่างเลย
สิ ดูแก้วแบบคือมันเป็นทั้งแก้วและหลอดในคราเดียวกัน
ไหมคะว่าลำไส้ของคนเรามีความยาวเท่าไหร่
ยาว
ทายเล่นๆมีลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก
ยาวหลายเมตรค่ะ ลำไส้เล็กยาวประมาณ6 เมตรค่ะ
6-7 เมตรขึ้นอยู่
เฮ้ย
เอ้
กับตัวบุคคลเรา
ยตอบถูกด้วยคุณพระคุณเจ้า
มาบอกว่าลำไส้นะคะไม่ใช่มีแต่เรื่องของระบบการย่อยเท่านั้นนะคะจะมีการดูดซึมสารอาหารแล้วก็ในทางเดินของลำไส้เนี่ยยังเป็นที่อยู่ของภูมิคุ้มกัน มากถึง 80% นะคะ
อื
อืม
ม
เคยรู้กันไหมไม่เคยรู้นะคะและ
ไม่เคยค่ะ
อืม
ยังเป็นที่อยู่ของระบบประสาทต่างๆเราเคยสังเกตเห็นไหมคะเวลาเราเจอเรื่องตื่นเต้นเนี่ยเราจะมวนท้องเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูแลมันให้มากเท่าที่เราจะทำได้
อ๋อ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 
ค่ะ
อืม
ทีนี้นอกจากลำไส้แล้วนะเราจะต้องมาดูเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องอุจจาระ อยากทราบไหมว่าอุจจาระที่สุขภาพดีเป็นยังไงอุจจาระที่ดีนะคะสีเหลืองด้วยไม่แข็งเกินไปไม่
เออ
ค่ะ
อ่อนเกินไปไม่เหลวเกินไปนะคะขอเป็นแบบรถไฟขบวนเดียวออกมาปื๊ดเดียวเรียบร้อยอย่างนั้นนะคะถือว่า
อืม
เป็นสุขภาพที่ดีมากเวลาเราอุจจาระนะคะแนะนำเลยเราควรจะหันกลับไปดูคนส่วนใหญ่อึแล้วไปเลยอึแล้วต้องกลับไปดูนะคะว่าผลงานของเราเป็นยังไงกลับดูไหม
อืม ใช่ อืม เออไม่ค่อยได้ดู
เราไม่ได้ดูอ่ะ
เรากลับไปดูเราจะรู้เลยว่าวันนี้เหลวแข็งบางทีแข็งมากๆก็มีบาดแผลได้นะคะอาจจะเป็นริดสีดวงได้นะคะต้องป้องกันต้องดูแล
อืม อืม
ค่ะ
สิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ้าเหรอ
มีชื่อว่าไฟโบติกค่ะนี่
อ๋อ
อ๋อ
ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย
ค่ะ
กบอยากให้อาจารย์กับโบวี่ได้ชิมนะคะ
อืม
รสชาติคราวที่แล้วชิมไปแล้วติดใจ
อืมอร่อย ไม่อืดด้วยไม่อืดจริง
ไม่อืดค่ะ
ไม่มีแบบเหมือนเป็นวุ้นๆน่ะอืม
ใช่สำหรับคนที่ทานยากนี่สบายมากเลยนะคะรสชาติอร่อยหอม
อืม
อ่ะล่ะค่ะเนี่ยก็ทานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่พี่ศักดิ์เนี่ยก็ได้มาร่วมธุรกิจกับกบนะคะแต่เราต้องกินอย่างต่อเนื่องนะคะ
พี่กบแล้วมันทรมานไหมคือเรามีความรู้สึกบางครั้งเนี่ยมันเหมือนพอไปเร่งมากเออ
มวนท้องแบบตลอดเวลาเออ
อันนี้ไม่มีเลยค่ะกินปกติเลยนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารหรือว่าเราไม่อุจจาระมันจะไปไหนเราจะปวดอุจจาระเราไม่สะดวก
อ๋อ ค่ะ
มันจะย้อนกลับมา
มันเหมือนการอั้นเนาะเหมือน
อืม
ใช่ค่ะ
บางคนที่อั้นฉี่แล้วก็บอกไม่แนะนำให้มีการอั้นอุจจาระก็น่าจะคล้ายกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืมมันไม่นี่ไงร่างกายมันก็ดูดเอา
ใช่
น้ำเอาใดๆในอุจจาระกลับขึ้นมาเลี้ยงร่างกายใหม่ไง
ค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ดีเนาะ
เออ ใช่ ใช่
อย่างตัวนี้นะคะมีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะคะทานได้ต่อเนื่องทุกวัน
พี่กบคะมารายการเราแล้วเนี่ยมีโปรโมชั่นราคาพิเศษพิเศษอะไรให้กับแฟนๆรายการมุมโปรดไหมคะ
ค่ะ โอ้สำหรับวันนี้นะคะปกติเนี่ยเราต้องขายเป็นกล่องอยู่แล้วแต่วันนี้
ค่ะ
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 อยากให้ทุกท่านได้ทดลองชิมรสชาติว่าอร่อยอร่อยไหม confirm
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะทานได้นะคะทีนี้ถามว่าโปรโมชั่นวันนี้จะ